สวยจ้ะ งาม งามหลายพี่น้อง สวยมาก สีส้มปนสีเหลืองนะคะ ทุกท่านจ๋า สีส้มปนสีเหลืองนะใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย ว้าบ สุดยอดความสวย แล้วก็มาชะแวบ มาจ้า นี่ขับรถผ่านป่านะคะ สวยนะคะ สวยมากเลย วิวข้างทางนะจ๊ะทุกท่านจ้า งามไม่มีที่ตินะคะ เหมือนอยู่ในสวงสวรรค์เลยนะคะ ทุกท่านจ้ารถเขาก็จอด เที่ยวกันนะคะ ไม่รู้จอดเที่ยวหรือจอดเก็บเห็ดก็ไม่รู้แหละ <laughs> นี่แหละป่าที่เรามาเก็บเห็ดนะคะ ใกล้บ้านจ้า ป่าใกล้บ้านมันจะสวยสดงดงามไหมพี่น้อง งามอีหลี โอ้ สุดยอดอ้าวผ่านแล้วผ่านป่าซะแล้ว บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าตื่นขึ้นมาก็ยังไม่มีแดดออกนะคะ ยังไม่มี แสงอาทิตย์นะคะ โอ้แสงมีอยู่แต่ว่าไม่เห็นไม่เจอดวงอาทิตย์นะคะสวยงามเลยพี่น้องจ๋า เบิ่ง จะพาลูกไปหาซื้อของนะคะเขาจะไปทัวร์กันนะคะ จะไปทัวร์ไปทัวร์ฟุตบอลคลับนะพี่น้อง ก็ ถนนคึกคักคึกคักหน่อยตาลายก็อย่าว่ากันเด้อโอ้โหโอ้โห อ้าวอันนี้รถอะไรนะเขาเรียกรถอะไรนะ รถ คนหัดขับรถนะเออเนี่ย ข้างหน้าเราเนี่ย ตรงนี้ก็จะทำอะไรกันอีกเนาะแบบนี้เนาะ ถ่ายข้างหน้าอย่างนี้มันจะได้ไม่ตาลายด้วยพี่น้องเด้อถ้าถ่ายคลิปก็ถ่ายไปข้างๆข้างๆนี่ จะตาลายนะคะเพราะรถมันจะวิ่งเนาะ ถ้าถ่ายข้างหน้าอย่างนี้ก็โอเคอยู่ อย่าถ่ายข้างๆข้างๆประตู ข้างๆอ่ะมันดูแล้วมันไวอ่ะมันรถมันวิ่งไวแล้วมันก็จะดู ตาลายได้พี่น้องเด้อ บรรยากาศดูสิจ้ะ มืดตื้อๆนะจ๊ะ นี่ก็ฟาร์ม เขาเรียกว่าฟาร์มอะไรนะ ฟาร์มผักกาดเรานะคะ <laughs> ของเขานั่นแหละ เออ ไม่ใช่ของเราหรอก เดี๋ยวอีกหน่อยก็ดอกเหลืองอร่ามแล้วนะ ซัมเมอร์นะ แต่ตอนนี้ โอ้โห ภูเขาทางโน้น โอ้ อยากถ่ายจัง มันถ่ายไม่ได้ข้างๆ นี่ งามมากเลยครับ เป็นป่านะ ป่า มันครึ้มๆหน่อย มันก็จะดูมืดๆเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติมันต้องมีแดดอ่อนๆหน่อยๆนึง โอ้โห จะได้ดูสวยมาก สีส้ม สีเหลือง สีแดง สีเขียวปนกัน สุดยอดนะคะพี่น้องจ๋า โอ้โห ข้างๆเรา โห นี่ป่าสวยมาก แต่บรรยากาศไม่เป็นใจ นี่ ถ้าถ่ายข้างๆอย่างนี้มันจะเร็วพี่น้องจ๋า ฝนตกด้วยนะ แต่ถ้าถ่ายอย่างนี้มันก็จะดูดีหน่อย นี่ก็ต้นคริสต์มาสนะคะ เดี๋ยวก็ตัดขายกันแล้วเด้อ นี่ก็ใกล้จะถึงอำเภอผือแล้วเด้อพี่น้องจ๋า บ้านก็อยู่อำเภอผือเนาะ ก็ไม่ไกลนะคะ ขับรถกี่นาที 10 นาทีได้จ้ะ ถึงนะคะ เพราะว่าที่นี่รถไม่ติดนะ ถนนนี่มันเป็นถนนนอก ไม่ใช่ถนนในนั่น เขาเรียกว่าถนนมอเตอร์เวย์ โอ้โห ข้างนี้งามแต่ถ่ายไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสระน้ำนะคะ เอาแค่นี้ละเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย